สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆคะวันนี้นะคะชื่อก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าแต่ก่อนนะคะชื่นเคยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็เพื่อนนะคะก็โทรมานะคะบอกว่าชื่น เอ่อจะกินยาไหมเราอะผู้ใหญ่อะบอกนะว่าเราอะเป็นโรคแบบซึมเศร้าอะไรเงี้ยแล้วบางคนนะก็หาว่าแบบอาการซึมเศร้าเนี่ยคือแบบโรคโรคจิตชนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่ามันก็แต่ชื่อก็ไม่รู้นะนะคะว่าว่ามันเป็นอาการยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอะสามารถที่จะไม่กินยาได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยน mindset ของเรา เปลี่ยนการใช้ชีวิตของเรา แล้วก็เปลี่ยนการเเชื่อของเรา แล้วก็เปลี่ยนให้ กลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีมุมมองที่ดีกับตัวเอง นะคะ แล้วก็จะทำให้เราอะค่ะไม่ต้องกินยานะคะ แล้วก็แล้วบางคนนะคะไม่เชื่อค่ะ แล้วก็เขาก็มีความเชื่อที่แบบว่า คือต้องกินยาเท่านั้นถึงจะหาย แต่ตามจริงนะคะ มันมีวิธีอื่นค่ะ ในการรักษาโรคซึมเศร้าอะค่ะ และโรคซึมเศร้ามันก็สามารถจะหายได้ ถ้าเรามี mindset ที่ดีๆอะค่ะ แล้วมันจะเปลี่ยนเราไปตลอดกาลจริงๆนะคะ และเราก็ไม่ต้องใช้ยา เราก็ไม่ต้องพึ่งยา แล้วก็ไม่ต้องพึ่ง สิ่งที่ มันทำให้เบลอร์อะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นชื่นก็เคยลองนะคะว่า เฮ้ยเขาบอกอย่างนี้ดี ชื่นก็อะลองก็ลอง พอกินเข้าไปนะคะเบลอเออเออดองดองไปเลยอะค่ะ แล้วก็ทำอะไรก็งงงกงกงไปเลยนะคะ แล้วก็ชื่นคิดว่ามันไม่ มันไม่ไม่ใช่วิถีของชื่นนะคะ แล้วชื่นก็ไปแล้วเพื่อนก็ยังแนะนำอีกนะ ให้ไปฉีดเข้าเส้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วชื่นก็ชื่นก็ ชื่นก็ลองมาวิธีใหม่ค่ะ หลังจากที่ชื่นนะคะ ได้เปลี่ยน mindset จากการสอนของโค้ชชาร์ปโค้ชเปลี่ยนพลังสุขอะค่ะ ต้องขอบคุณโค้ชชาร์ปจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนชีวิตชื่นไปเลยจริงๆ และทำให้ชื่นหายจากโรคซึมเศร้าได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาค่ะ แล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ ว่าถ้าใครเป็นโรคซึมเศร้ามันหายได้ ถ้าคุณเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความเชื่อ แล้วกลับมารักตัวเองให้มากพอ และทุกๆอย่างจะงดงามในชีวิตของคุณค่ะ Love love.